วันนี้เราก็จะมาเตรียมของทำน้ำยากันนะคะเพื่อนๆ ก็จะพูดถึงเรื่องของกระชายให้เพื่อนๆได้ ฟังนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อันนี้ป้าซื้อมาสองกิโลครึ่งนะคะวันนี้ ช่วงนี้ก็อย่างที่รู้กันก็คือป้าขายน้อยลงนะ เพราะว่าเป็นช่วงโควิดนะคะ ก็น้อยลงครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ อันนี้คือจะสวยมากนะคะเพื่อนๆ ป้าซื้อมาแค่สองกิโลครึ่งก็ตกอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทนะคะ แค่กระชายอย่างเดียวก็ปาเข้าไป สามสี่ร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าป้าจะบอกว่า ถ้าใครที่ได้ดูคลิปก่อนๆก็จะเห็นว่าป้าขยายพันธุ์กระชายไว้ใช้ เองนะคะ เพราะว่าทำน้ำยาขนมจีนมันต้องใช้กระชายเยอะมากเลยนะคะ แต่ละปีเนาะ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนๆก็จะเห็นว่าป้าขยายพันธุ์กระชายได้ประมาณสามไร่แล้วนะคะเพื่อนๆ โดยการไถยกร่องปลูกอย่างดีเลยนะคะ ป้าพันธุ์ที่ป้าเอามาก็จะคือก็จะเก็บส่วนนี้ไว้นะคะ คือป้าก็จะซื้อกระชายทุกวันอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะเก็บส่วน ส่วนนี้ไว้ ไปปลูกนะคะ ป้าไม่ได้เอาทิ้งนะคะ เห็นไหม อย่างวันนี้ ก็ได้เยอะนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันหลังเราไปดูไร่กระชายกันนะคะ ว่าสวยไปถึงไหนแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูความสวยของกระชายนะคะเพื่อนๆ ป้าเคยเอาไปปลูกแล้วก็ดูว่ามันจะสวยเหมือนที่เราซื้อมาไหมก็ก็ใกล้เคียงกันนะคะ เพราะว่าดินแถวบ้านก็เป็นดินร่วนปนทรายนะคะ กระชายแทงหัวง่ายนะคะเพื่อนๆ นี่เราก็ทำเครื่องแกงเองทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ เราทำเองทุกอย่างไม่ได้ซื้อเครื่องแกงมาจากตลาดนะคะ เพื่อนๆเป็นสูตรของเราเองนะคะ การล้างแตงกวานะคะเพื่อนๆ ถ้าถ้าใครที่แตงกวาผิวรอบๆนี้คือมันจะมียางหน่อยๆนะคะ เพื่อนๆแล้วพวกฝุ่นพวกอะไรมันก็จะเกาะนะคะ ถ้าเราล้างแบบนี้มันก็ไม่สะอาดนะคะ เพื่อนๆถ้าเราล้างแบบเนี้ยเราต้อง เราต้องล้างแบบนี้นะคะ สามสี่รอบเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้แตงกวาที่สะอาดแน่นอนนะคะ ล้างสองน้ำนะคะ เนี่ย ทุกลูกเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อความมั่นใจนะคะ ถูเข้าไปเลยนะคะ สังเกตว่าเราใส่ใจทุกขั้นตอนเลยนะคะ ทั้งต่อหน้าและลับหลังลูกค้าเลยนะคะเนี่ย <laughs> เนี่ยนะคะ วันนี้มา ช่วยป้าเตรียมของไปขายนะคะเพื่อนๆ เตรียมขนมจีนน้ำยานะคะ เตรียมผัก เนี่ยล้างแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก่อนออกจะให้เพื่อนๆดู บรรยากาศวันนี้นะคะเพื่อนๆ ตลาดนัดคลองถมจะรอดไหมคะเพื่อนๆดูฝนตกได้ทุกวี่ทุกวันเลยนะคะ ไม่น่าไว้ใจเลยนะคะเนี่ย เทคนิคง่ายๆทำให้ผักบุ้งไม่ค้ำไม่ดำนะคะเพื่อนๆ ก็ต้องใส่เกลือนะคะ ค่ะเพื่อนๆพอเราลวกเสร็จแล้วเราต้องรีบเอามาน็อกน้ำเย็นนะคะเพื่อนๆ เนี่ยน็อกน้ำเย็นนะคะ แล้วเขาก็อาจจะสีสวย เหมือนเดิมเลยนะคะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะทุกคน นี่นะคะเพื่อนๆถั่วมัดละสามสิบบาทนะคะเพื่อนๆก็ใช้วันละสิบมัดนะคะก็ตกที่สามร้อยบาทนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ป้าไม่ได้ปลูกเองนะคะก็ต้องซื้อก่อนนะคะ เนี่ยถั่ววันนี้ ต้องหั่นให้สวยงามนะคะล้างหั่นให้สวยงาม สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆไม่มีฝ่อเลยนะคะเวลาเราเลือกถั่วเราต้องเลือกแบบแข็งๆสดๆนะคะ ล้างสองน้ำนะคะเพื่อนๆ ผักชีสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆกิโลละเจ็ดสิบบาทนะคะอันนี้ป้าก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน สามโลสองร้อยสิบบาทนะคะพอเราล้างล้างเรียบร้อยสองน้ำแล้วนะคะเพื่อนๆอะไรก็ตามที่ปลูกบนดินนะคะเพื่อนๆล้างรอบเดียวไม่สะอาดแน่นอนนะคะ เวลาเราล้างเราก็ต้อง มั่นใจว่าสะอาดแน่นอนนะคะ บางอย่างอาจจะไม่มีสารเคมีก็จริงนะคะเพื่อนๆแต่ว่า ไม่ได้บอกว่าปลอดภัยนะคะที่อยู่ในดินน่ะมันก็ไม่ปลอดภัยนะคะเพื่อนๆมันต้องสะอาดนะคะ เนี่ย ตัดทิ้งไปเลยนะคะแล้วเราก็จัดข้างบนนะคะแล้วเราก็ จัดอีกรอบนึงนะคะเพื่อความสวยงามนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ผักชีที่น่ากินมากๆนะคะ ล้างเสร็จก็ต้องมาเลือกใบไม่สวยทิ้งนะคะเพื่อนๆ จะได้น่ากินนะคะ ใบที่ด่างๆไม่สวยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สวยงามน่ากินนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ต้องใส่ใจทุกขั้นตอนเลยนะคะ ส่วนต้นหอมนะคะเพื่อนๆก็เคยที่บอกไปแล้วนะคะเพื่อนๆว่า ต้นหอมนี้ขั้นตอนการล้างนี่สำคัญมากที่สุดเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้บอกเป็นเทคนิคนะคะสำหรับใครที่ทำเป็นร้านอาหารนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ป้าเคยไปทานร้านอาหารใหญ่แห่งหนึ่งนะคะ ลูกค้าแน่นเลยนะคะทุกคนเขาก็จะมีหอมให้เรากินฟรีนะ แต่ว่าพอป้าหยิบหอมมานะคะทุกคนตามซอกตรงนี้ยังมีดินอยู่เลยนะคะ ทำให้ ร้านนั้นก็เลยดูไม่ไม่ผ่านสำหรับป้านะคะทุกคน ฉะนั้น เราก็ต้องทำให้ดีนะคะทุกคน หอมน่ะก่อนล้างนะคะเพื่อนๆ จะดีที่สุดเลย เรามาตัดรากแล้วเรา เราเลือกตั้งแต่ยังไม่ล้างนะคะเพื่อนๆ เลือกเลือกทิ้งฉีกเลยนะคะ ซอกของหอมนี้คือที่ซ่อนของดินนะคะเพื่อนๆ ต้องสังเกตให้ดีนะคะ เนี่ย ถ้าเรา คัดเลือกก่อนที่จะไปล้างอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ไม่มีหลงเหลือแน่นอนนะคะ สะอาดชัวร์นะคะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้ ก็เตรียมของสำหรับ ไปขายนี่คือเตรียมเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เตรียมเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบช่องรุ่งอรุณขนมจีนก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ